โอ้โห โอ้ยลงท่ายากเรานี่ เอาเจ๊ลงมา วาเลนขึ้นช้าๆลูกมาไปช้าๆเออช้าๆช้าๆช้าๆ
จอน นอน นอนนอน
เออช้าๆช้าๆนะ ลงตรงๆนอนข้างๆเมื่อกี้ไม่เอานะ ลงตรงๆ
One, two, three.
เออไปตรงๆไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนเออ เอาไปปีนใหม่
เวนเวนอยากเล่นเวนอยากเล่นอันที่มันเป็นอันนี้ติดไหม
อ่ะปีนช้าๆนะไปค่อยๆจับดูจับดู
เดี๋ยวจะไปเล่นอันอื่นก็ได้
โอ้สไปเดอร์แมน
จะจะหนูจะไปเล่นอันอื่น
แน่นอนจริงๆ เอามา ช้าๆช้าๆอย่าเอาหัวลงค่อยๆเหยียบเออปล่อยลงมาตึกตัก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 
ต่อสเก็ต
เออต่อเลยค่ะ
นี่
ไปอีกไหม
นี่
เอาไปปีนอีกไป เอาปีนดีๆช้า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  ช้าช้า ช้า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  ช้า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 
สองไป
โอ้โอ้โอ้รอดไหมรอดไหมเฮ้ยเกือบไม่รอด
เสร็จแล้วก็มาเช็ดมือนะ
ป้าบอกเตี้ยมันปีนนี้ขึ้นได้เสียวะแล้วไม่ได้เหยียบอันนั้นด้วยนะ มา ช้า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 
เป็นพยานเด้อเอาเงินให้เราเด้อ
เท้า เท้า
อ่ารองเท้าเอาใส่เท้าใส่เท้าพอแล้วไง
เช็ดมือก่อนค่ะ พี่มาเลยมาเช็ดมือก่อน เอาเช็ดมือก่อน
ไปแล้วในรถแหละ
มอไซค์ ไม่เห็นรองเท้าเขาที่ว่ามันเป็น สีเขียวแล้วมันมีหูมีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก เอาที่จะไปจับ
อ่าประกอบเลยค่ะ เออเจ๊ประกอบเลย
อุ้ย
เล่นอย่ามือจับแล้วอย่ามือมาป้ายจมูกป้ายหน้านะเสร็จแล้วค่อยเอาเช็ดหน้า
ใช่
ให้มามีกระดาษเช็ดหน้าแล้วค่อย จับนะอ่าห้ามเอามือมาจับหน้านะ
ชอบฮาเล่ป้า
อืมโอ้โห
ชอบฮาเล่
เท่จริงๆเลย
โอ้โห
เราจะหลอกให้ใครซื้อให้ดีคันนี้นี่ ไปหาหลอกให้ใครซื้อให้เราดีว่า
ไม่มีใครกล้าหรอก
สี่พันเก้าเอง
นี่
เออคันไหนอีก
บัตร
ฮะ เออนั่งได้แค่นี้เฉยๆนะ
ก็
นั่งได้เฉยๆนะ ซิ่งไม่ได้นะ เออไม่กดไม่กดคันนั้นนะ
อย่า
มาออกมา
มา
ออกมาดีๆเดินดีๆยกขามา ไปไปไปเล่นกับเจ้ดีกว่าไป
ไปไปไปทางนู้นเลยค่ะ ดูตรงอื่นบ้างปะ
ไปพอแล้วพอแล้วไม่ต้องขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวมานี่เราเลยมาขึ้นสินิวเลยมาดูทางนี้ดิ
ป๊าป๊า
ไป
นี่คืออะไรเนี่ย สวยจังเลย
โอ้ยของเล่นเด็กเฉยๆเจโตแล้ว
นี่คือกล่องที่
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นพอแล้วอยู่ที่บ้านก็มีเหมือนกันแบบนี้ไปเอาไป ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนู่นไปขึ้นกับมามีนู่น
เป๋า เขาให้ใส่กระเป๋าเหรอนี่
ไปไปหามาแม่มาแม่ไปหามาแม่
นี่ยักษ์คนนี่
ไป
ไม่
ไปเอาไปนู่นเลยนะ ไปไปตรงไปไปไป
อันนี้หนูหนูยังไม่เคยเห็นหนังตัวนี้
ไปไปไปไม่เอาครับไป
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเคยเห็นหนังตัวนี้ไหมนี่หนังตัวผู้หญิงอะผมสีฟ้าฟ้าอะ
ไม่เคยเห็นสีไม่เคยเห็นเลยไป
อันนี้เคยเห็นเนาะ ไอ้สีผมเป็นสีชมพูโอ้เป็นรถ รถ โอ้รถ อยู่นี่ค่ะ
ไปมันมีเรียกแล้วไปไม่เอาหรอกอันนี้เดี๋ยวค่อยมาซื้อไป ไปไป
เอาชน
เออชนเลยเห็นไหมล่ะ ไม่เอาไม่เอาได้แล้วมา ได้แล้วได้แล้ว
ไป ไป
รถไฟเขาไม่วิ่งมั้งวันเนี้ย
บิน บินบิน
รถไฟเขาไม่วิ่งมั้ง
บินบิน เฮ้ยเต่า ป๊าป๊า
อืม
เราปั้นหน่อยอ่ะปั้นไปดูมาหอ เราปั้นน่ะ ดัน ดัน ดันเอาตัวละ ชนชน ชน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  ชน
โอ้ชนนิดเดียวเอง
ป๊าป้าหนูอยากดูหนังตัวละคร หนังตัวละครเล่นเล่น เล่นเล่นอยากเล่นเหรอดูเฉย
ว้าว มีคนเล่นสเก็ตให้ดูด้วย
ๆเวดูไหม
แล้วก็อยู่คือชั้นสี่นะจะไปซื้อ
เวดูไหม เวดูไหมดูไหม
ไอติมกิน
ดูเฉยๆนะ
อ่า
ว้าว
มีพ่อเขาสั่งพ่อ
ดูเล่นสเก็ตด้วย
ตรงที่ถ่ายไว้
เล่นชอบไหม
ชอบ
เออเล่นชอบไหม
เล่นไหมเล่น
เล่นไหม
ไม่ได้หรอก
โอ้เห็นไหมเขาเล่น
เฮ้ยต้องดู
ลุกยังไงอ่ะ มันลุกได้เองอยู่แล้ว พี่เล่นเก่ง
สนุกไหม สนุกเนาะ
เอา ถอดออกทำไม เอาออกครับ
ตัด ออก
เสื้อละมุ่นไง
เป็นปะแม่แล้ว